ที่เราเขียนมานะฮะ And most of people prefer to buy fast food than buy a main course ตรงนี้มี error ฮะ เราไม่ใช้ most of people เราใช้ most people ไปเลยฮะ คนส่วนใหญ่เนอะ most people most people เราใช้คำนี้เลยฮะ Most people prefer to buy fast food rather than a main course นะครับ เราใช้แบบนี้เนอะ prefer เนอะ ถ้ามี prefer แล้วเนี่ย เรายังไงก็ไม่ใช้คู่กับ than ไม่ใช้คู่กับ more than ไม่เอาฮะ เราใช้อย่างนี้ดีกว่า Most people prefer to buy fast food rather than a main course อย่างนี้จะสวยกว่าเยอะเลยฮะ แทนที่จะเป็น main course เนอะเขาซื้อ fast food กัน แล้วก็ถ้าจะเขียนให้มันดูสวยกว่านี้อีกนะ ถ้าเราต้องการคะแนนเยอะๆเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับบีบตัวภาษาเราให้มันดู look more academic ดูดีขึ้นอ่ะนะฮะ ลองดูตรงนี้หนึ่งที่ฉันแนะนำให้ And interestingly, most people นะแค่เราใส่ adverb เข้าไปตัวเดียวเลยนะ ภาษาของประโยคเนี่ยดูดีขึ้นเยอะเลย เราลองใส่เข้าไปแล้วลองอ่านดูนะฮะ
พวกนี้ทำให้เรา up คะแนนได้ง่าย up ได้เร็วจริงๆนะครับในเวลาอันสั้นนะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อกันได้มาเจอกันนะครับที่ Red Maple